สวัสดีครับ ผมเต้นะครับผมเจ้าหน้าที่การขายและการตลาดของคูโบต้าแม่สอดนะครับผมสำหรับไตรมาส 3 นี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษและโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่ต้องการออกรถขุดกับพวกเรานะครับผมมาฟังกันเลยครับผมก็ในส่วนการขายและการตลาดนะครับผมก็มีการส่งเสริมการขายพิเศษนะครับผมสำหรับไตรมาส 3 นะครับก็จะมีฟรีดอกเบี้ย 12 เดือนนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เลือกผ่อนระยะเวลา 1 ปีส่วนลูกค้าเก่านะครับผมแทรกเตอร์และรถเกี่ยวที่ได้เกรด A plus A แล้วก็ B นะครับผมสามารถเลือกผ่อนชำระแบบรายปีได้แล้วนะครับผม และนอกจากนี้ในส่วนของรถขุดนะครับก็จะมีลดดอกเบี้ย 1.5% นะครับผมสำหรับดาวน์ 35% และ 50% ขึ้นไปนะครับคูโบต้าแม่สอดก็ยังมีโครงการดีๆออกเยี่ยมลูกค้าเก่าที่หมดระยะประกันไปแล้วนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าเรายังคอยดูแลและบริการหลังการขายอยู่สม่ำเสมอเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
สวัสดีครับผมช่างเอ็มนะครับจากทีมงานบริการคูโบต้าแม่สอดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับโครงการดีๆนะครับให้กับลูกค้าเก่านะครับลูกค้าใหม่หรือลูกค้าที่กำลังจะซื้อนะครับรถขุดของคูโบต้านะครับ สำหรับนะครับคูโบต้านะครับเราก็มีโครงการดีๆนะครับให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการรับประกันนะครับ2 ปีหรือ 3,000 ชั่วโมงในระยะประกันนะครับทั้งหมดอยู่ 9 ครั้ง นะครับ การให้ส่วนลดนะครับ งานบริการนะครับค่าอะไหล่นะครับ รถที่อยู่ในประกัน 2 ปีแรกนะครับก็อยู่ที่ 20% นะครับของมูลค่าอะไหล่นะครับ ส่วนปีที่ 3 ที่ 4 นะครับหมดประกันไปแล้วนะครับ เราก็มีโครงการนะครับ Service Care นะครับที่จะให้ส่วนลด ค่าอะไหล่มูลค่าที่มีตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 15% นะครับ ส่วนการบริการหลังการขายต่างๆนะครับเราก็จะมีโครงการพิเศษนะครับก็คือโครงการ KM Super พร้อมนะครับที่ให้บริการตรวจเช็ครถขุดให้ลูกค้าครับฟรีนะครับ ปีละ 1 ครั้งนะครับทาง KM นะครับคูโบต้าแม่สอดนะครับก็มีความยินดีนะครับที่ได้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับและก็พร้อมนะครับที่จะบริการลูกค้า ที่ตัดสินใจจะซื้อนะครับรถขุดของคูโบต้าต่อไปขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอารักษ์อ่อนบางนะครับ ครับทีมงานอารักษ์แมคโครเล็ก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นะครับ ผม ใช้รถคูโบต้ารถขุดคูโบต้า ตั้งแต่ปี 57 นะคันแรกผมออกคันปี 57ปี 57 ผมไปออกมา1คันมารับงาน ทำภายในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับปรากฏว่า ประทับใจ บริการประทับใจ การบริการของทีมช่าง ทีมบริการ นะครับมีความประทับใจ หลังจากนั้นผมใช้มาประมาณ1 ปี ผมก็ไป ออกมาอีก1คันนะครับเนื่องจากงานแม่สอดช่วงนั้นกำลังบูมนะกำลังมีงานกำลังเยอะ งานสร้างงานอะไรเยอะแยะงานวางท่อขุดประปา งานทำบ้านก่อสร้างโครงสร้างอะไรต่างๆนะเริ่มเยอะขึ้นผมก็ ไปทำไปออกมาอีก1ตัวนะฮะ ส่วนทีมช่างก็บริการสม่ำเสมอนะครับนะติดต่อมาถึงวาระถึงเวลาที่จะต้อง บริการ โทรมาติดต่อบริการหลังการขายโอเคมากนะครับเนี่ยนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมประทับใจนะครับแล้วก็ใช้บริการของคูโบต้าแม่สอดนะครับมาตลอด ใช้มา1 ปี 2 ปีกว่าๆผมไปออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ3ตัว นะครับ หลังจากนั้นอีกปีกว่าๆผมก็ไปออกมาอีก1ตัวเป็นตัวที่4นะครับ ตอนนี้ผม4ตัวครับ4สัญญา นะฮะ และทีมช่างก็โอเคนะครับบริการมาตลอดบริการดีตลอดมีอะไรโทรหาปรึกษาได้ เรียกมาเรียกให้มามีปรึก รถมีปัญหานะฮะผมโทรติดต่อไม่เคยที่ว่าจะปฏิเสธนะครับวิ่งมาดูให้ตลอดนะครับ ผมก็มีความประทับใจส่วนหนึ่งที่ผมใช้บริการของคูโบต้าแม่สอดนะครับที่ผมประทับใจ ถ้าผมมีโอกาสนะครับผมจะแนะนำลูกค้า ที่จะใช้รถ ขุดเป็นคันต่อไปหรือว่าเริ่มต้น การบริการของรถขุดคูโบต้านะครับผมยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษา มาสอบถามกันก่อนได้ว่ารถอะไรเป็นยังไงการบริการเป็นยังไงนะครับประทับใจครับประทับใจคูโบต้าแม่สอดนะครับผมประทับใจท้ายนี้นะครับขอบคุณทีมช่างนะครับทีมช่างคูโบต้าแม่สอดนะครับ เลือกจากรถจะหมด สัญญา ส่งงวดเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ยังมีบริการมาตลอดนะครับมาดูแลให้ตลอด ผมหมดสัญญา ไป3คันแล้วเหลืออีกคันหนึ่ง แต่ทีมช่างก็ยังมาถามนะยัง มาถามโทรมาถามหรือว่าเข้ามาเยี่ยมเข้ามาดูแลตลอด ดูแลระหว่างที่รถหมดไปแล้วก็ยัง มาดูแลอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมช่างคูโบต้าแม่สอดนะครับ
ลุงน้อยมาจากลาว อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตาก ได้ซื้อแมคโครจากคูโบต้า สาขาแม่สอดคูโบต้าใช้งานดีซื้อมา2 คันแล้ว พนักงานเนี่ยก็ใจใส่ดี พี่ไอ้ถ่ายน้ำมนต์คนเคี่ยงแกก็มาติดต่อตลอด
ครับ
ครับเพราะว่าใจคล่อง
ใช้คล่องนะครับ
ทนดีครับดีมากๆเลย
แล้วก็
จะแนะนำ หมู่ลูกค้าด้วยหมู่คนบ้านจะซื้อเพิ่มอีก ถึงว่าลุงเป็นลูกค้าเก่า ทีมช่างเขามาเยี่ยมเยียมตลอด ลุงมั่นใจ ถึงได้ใช้รถขุดคูโบต้า เยี่ยม
นะครับขอบคุณลุงน้อยนะครับที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์รถขุดคูโบต้าตลอดปีที่ดีเสมอมาครับขอบคุณครับ